มันสามสามสอง
ไอ้เหี้ยพวกนี้เมื่อวาน
มานี่
จ็อกเหรอ
ด็อกนี่มันวิ่งกับกวางยังรู้สึกเจ็บแป๊บๆเลยเนี่ย
อ่า มาแล้วครับ
ติดจัด
มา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 ผมไม่ได้วิ่ง
อ่า
เอารอบไหนเนี่ย
tempo เลยครับวันนี้
รอบเนี้ย
รอบโลหรือรอบ
รอบโลโลสองเนี่ย
รอบรอบใหญ่
ใช่ไหม
วนบนหลังป้าย
แต่โค้งยากหน่อยถ้ารอบโลโค้งโค้งง่าย ถ้ารอบดูมันจะไปติดไฟแดงเอาไง
รอบโลก็ได้ห้ารอบงั้นนะ
รอบโลก็ง่ายดีนะ
เออรอบโลก็ได้ห้ารอบงั้นนะ
รอบโลก็มันโค้งง่ายหน่อยไงดูจังหวะว่า
จบง่ายดี
มาดูรถดูรถกันดีๆแล้วกัน
เนี่ย
ไว้
เลี้ยวตรงไหนอ่ะ
ก็เลี้ยวตรงที่มันจะมีสี่ที่มี
ยูยูเทิร์น ยูเทิร์น
สี่แยกครับ
ที่มีสี่แยกไอ้ตรงสามแยกอะครับที่มีทาง
สามแยก
แต่ห้ารอบนะ
เข้าไปอย่างเงี้ยอยู่แถวตรงนั้นเลย
ห้าโลอ่ะ
ห้ารอบ
บ้านพักอ่ะ
แต่ถ้าเกิดไปโลสองมันจะไปมันจะ
ก็วิ่งทางหน้าด้วยใช่ไหม
เอาอย่างหน้ามันจะไปติด
โอเคลงพอดี
อ่ายูเทิร์นแรกจากไฟแดงอะ
จะไปติดมันจะโลพอดีเลย
อ่ะห้ารอบ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเสียว
ไอ้
ตรงไฟแดงก็เสียว
ไฟแดงจะเสียวมันจะ
ไฟแดงเขียวว่าไปรถ
เออ
จังหวะ
มาพอดี
เออจังหวะรถไง
ป้ายป้ายมันบังด้วยไง
แต่วิ่งบ่อยหน่อย
ตอนตอนกลับตัว
โอเคไป รอบโล ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
คนคนนำนำไม่ถูกนะเดี๋ยวผิดอีกอ่ะรถนำนำไปผิดอีกหลงอีกอ่ะ
เดี๋ยวหลงนะ
หลงบ่อยอ่ะรถนำผิดอ่ะ
เล่าหลีเรื่องคนนำนำผิดเดี๋ยวโอ้โห
เราโลพักโลก็ได้เราห้า
หลงนะประท้วง
ตั้งใจวิ่งมาอย่างเดียวหาหลง
รอบอ่ะเราสามโลอ่ะ จริง
ไม่มีใครเลยหันหลังไม่มีใครเลย
จริงนะ เราโลพักโลก็ได้สี่หนึ่งอ่ะสี่ศูนย์อ่ะ
แล้ว
อ่า
เริ่มเริ่มมีช้อย
เริ่มลดแล้ว
เริ่มเริ่มมีช้อยช่วยแล้ว
เริ่มเหลือโลพักโลแล้ว
เนี่ยเนี่ยก็ชนตายไง
เออ
ไปป่ะ
ผมมาไปจ็อกผมมาจ็อก
จ่ายเขาไปยาวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่หายครับพี่
อ่า tempo ห้าโลนะครับวันนี้
โอ้ห้าโลไม่ไหว ไปกันเร็วอ่ะ เพจสิบ
เห็นลงไว้งั้นแหละของจริงไม่ใช่หรอก
จะแรงกว่านั้น
เดี๋ยวใครดูว่าไหลแล้วผมว่า
แรงกว่านั้นก็คงไม่
ไป
เอา
ผมวิ่งไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งมา ดักรอฝั่งนี้นะครับ เพราะเราวิ่งไม่ไหว เราก็จะวิ่งไปกลับตัว ห้าร้อยเมตรนะครับ อันนี้เราวิ่งกันที่ โรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลสวรรคโลกนะครับ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับตัวห้าร้อยเมตรกลับตัวมาละ วันนี้เราจะ tempo กัน ห้าโลนะครับ อันนี้เราจะปล่อยดูยาวๆเลยนะครับ
กล้องแสงเว้ย
นี่ก็กำลังจะเข้าโลแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวนหลังป้ายโรงพยาบาลนะครับโฉบน้ำ วนหลังมาแล้วครับ ยังไม่โฉบนะครับโลแรก
มาแล้ว ลองจับภาพฝั่งนู้นหน่อยนะครับ
เดินแล้วครับเดินแล้วครับ นี่เราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ นี่จะเป็นหน้าโรงเรียนนะครับ ก็จะวิ่งโค้งไปนู่น โดยปกติแล้วก็จะวิ่งกันไปถึง ไฟแดงนะครับ แต่อันนี้เอาแค่ ยูเทิร์น เพราะว่าจะครบกิโลพอดีครับ วนกลับไปหนึ่งกิโลพอดี ถ้าวิ่งไปถึง แยกไฟแดงกลัวจะติดไฟแดงกลัวจะรถนะครับ มันก็จะไม่ค่อยคล่อง อันนี้ก็กำลังกลับตัวแล้วครับ ผ่านห้าร้อยเมตรผ่านไปครับ หลังมา ส่วน ส่วนผมก็ได้ประมาณสักสองร้อยเมตรครับ แล้วก็เดินถ่าย ตอนเริ่มมีประมาณ เจ็ดคนครับตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ สามคน กำลังมา คนตัวตั้งตัวตียืดแล้วนะครับ นี่กำลังจะเข้า กิโลที่สองแล้วนะครับ เลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย หลังป้ายโรงพยาบาลนะครับ จะมีจุดน้ำ อันนี้ถ้า คน วิ่งตามไม่ไหวก็จะรออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอยวิ่ง ตาม ออกมาเร็วมากครับ ยังนะครับ ยังไม่ได้พักนี่ฮะคนรอรอบไปเขาก็จะ วิ่งตามครับ ขนาดวิ่งแค่ สองสามร้อยเมตรแล้วก็หยุดนะครับเนี่ย โอ้ อีลิทบอลโลกเขาวิ่งไงครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีครับ วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อ้าวสวัสดีครับกี่โลแล้ววันเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้วิ่งดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งครับ นะครับกลับตัว สองกิโลครึ่งมาแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับ ด้านนู้นก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ ตรงไปเป็นโรงพยาบาล ด้านซ้ายก็เป็น โรงเรียนนะครับด้านขวาจะเป็นสวน เฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ แปดสิบพรรษา รัชกาลที่เก้านะครับ มากันแล้วครับ เริ่มมากันแล้ว เมื่อกี้พี่ที่เกาะตามก็เกาะไม่ไหวแล้วนะครับเกาะได้หนึ่งคน เราจะค่อยๆไปนะครับ เราจะวิ่งประมาณเพสสี่นะครับ สี่ต้นๆนะครับสับไปปลายๆแล้วแต่ เดี๋ยวรอบท้ายก็จะ หวด ตอนนี้สเต็ปเก้ายัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังเร่งได้อีกครับ อ่าคน
ค่อยเร่งนะครับสองรอบสุดท้าย
คนคนจัดมาตบมือนะครับ
เพิ่มเพิ่ม
คนจัดยอมแล้ว เข้าสู่รถที่สามแล้วนะครับ เข้าสู่รถที่สี่ กำลังจะรถที่สี่ เรากระทงพอดี เลดน่าจะพุ่งอะ ตอนนี้โฉบน้ำกันแล้ว โฉบน้ำกันมาแล้ว วิ่งไปก็จะมีรถ ambulance ด้วยนะครับกองเชียร์ก็มาตบมือให้อย่างนี้ครับ สามทหารเสือของเรายังนิ่งอยู่ครับ
ไม่คุยแล้วครับ ไม่โต้ตอบกันแล้ว
ยังครับจังหวะก้าวยังดีอยู่เลย เราก็ตามถ่ายได้แค่ สองร้อยเมตร ถ้าใครอยากจะมาวิ่ง ที่หน้าโรงพยาบาลก็เชิญเลยนะครับ เรามีสวนสวยๆให้ ให้วิ่งนะครับ อากาศร่มรื่น หน้าโรงพยาบาลก็จะมีนักวิ่งมาลงคอร์ดกันวัน อังคารกับวันพฤหัสนะครับ ส่วนวันอื่นก็วิ่งเก็บระยะกันตาม อัธยาศัยนะครับ ตอนนี้เรามาวิ่งกันจนเวลา หกโมงกว่าแล้วนะครับ อ๋อ เอาไกลละ จะเข้าโล กลับตัวที่สามโล สามโลครึ่งแล้วนะครับกลับโลกันมาละ อันนี้ก็เป็น นักวิ่งสายแข่งของเราอีกคนนะครับตอนนี้บาดเจ็บ หันมาจ็อกแล้วขี่จักรยานไปด้วย ฟื้นฟูร่างกายไปครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินรอ เพราะเราจะวิ่งตามแค่สองร้อยเมตรครับ เพราะเรามีแรงแค่สองร้อยเมตร นี่มาแล้วขาแรงปั่นจักรยาน
สามขวดปะ
ไปไปไปตามเข้าไป มาแล้ว กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่สี่นะครับ วันนี้ห้าโลนะครับ เข้ากิโลเมตรที่สี่แล้วนะครับ วิ่งเข้าไปหลังโรงพยาบาลนะครับ กิโลเมตรที่ห้าก็ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้พี่เล็กเราก็รอ รอรอบโฉมน้ำกันออกมาแล้วนะครับ กิโลเมตรนี่ก็ น่าจะฟรีนะครับ จะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะเหลือ กิโลสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีเศษๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าห้าโลจะ จบที่เท่าไหร่ โอ้ แบบวิ่งแค่ สองร้อยเมตร เฮ้ย ยังเหนื่อย หัวใจกระฉูด สุดท้ายก็จะปล่อยฟรีนะครับใครมีเท่าไหร่ก็ใส่กันมาเลย กับตัวสี่ สี่พันห้าร้อยเมตรมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งกันมาละ นี่ก็จะมีพี่ตุ๊กนะครับ กองสนั่นแล้วก็น้องต้านะครับ ก็จะมา tempo กันวันนี้ ห้า เค มาแล้วครับอันนี้ จะเป็นพี่ตุ๊กกดมานะครับน่าจะ สามไปปลายแล้วครับ
ร้ายแล้วครับ
ก็ต้อง ก็เป็นผู้กองสนั่นนะครับน้องต้าห่างแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับ ไม่น่าเกินสามสี่ร้อยเมตร อ๋อ ห้าโลแล้วนะครับ เป็นไงพี่ ห้าโลครบวันนี้
ครับ สี่ศูนย์ไป
โอ้สุดยอดครับ ผมกองเป็นไงครับวันนี้เหลือไหม
โอ้หมด
หมดเลยครับ
หมดหมดสี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์แปด
ทางใต้ยังชิวๆนะครับวันนี้
โอ้ไล่ไม่ทัน
โลที่สี่จุกอะ
เฮ้ย
จุกอะ สี่ท้องมัน
ยี่สิบสี่เอ็ด เฮ้ย
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หกงวดหน้างวดหน้าต้องสี่ศูนย์ทวน งวดหน้าเดี๋ยวห้าโล หรือจะเอาห้าโลแต่เร็วหน่อย
อันนี้คือผู้จัดนะฮะผู้จัดมาวิ่ง สองร้อยเมตรฮะ แล้วก็หยุด แล้วก็สั่งนู้นสั่งนี่นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมห้าโลสี่ศูนย์ห้าเดี๋ยวงวดหน้าเราค่อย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 วางโปรแกรมนี่ตั้งโจทย์ไว้ละสามคนละ
วันนี้ก็จบลงด้วยดีนะ
ไม่เราตั้งโจทย์ไว้แล้วไงเดี๋ยวงวดหน้าเราจะได้นั่น
tempo ห้าโล
มันต้องนี้เลย
อีลิทมันโลก
โอเคโอเคอย่างนี้เลย
อ่า
โอเคโอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วพวกเราอ่ะนี่
นี่ นี่แค่ซ้อมมันเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้มันมีกำลังใจที่มัน
เดี๋ยววันอังคารกับวันพฤหัสมาเจอกันใหม่ครับ
ทางทางเนี้ยมันทางไหลอ่ะเรามันดูเหมือนเราเราวิ่งโลนึงแล้วแบบวางเวลาเราวิ่งได้
เป็นเป็นเป็นทางอะไรนะ
มันจะไหลลงมาหน่อย
โอ้โหแน่นอน
นี่ทางนี้เส้นนี้
ตัวนี้ตัวจัด
ไง